พระกีสาโคตมีเถรี ถือกำเนิดในสกุลคนเข็ญใจ ในกรุงสาวัตถี บิดามารดาจึงตั้งชื่อให้นางว่าโคตมี แต่เพราะความที่นางเป็นผู้มีรูปร่างผอมบอบบาง คนทั่วไป จึงพากันเรียกว่ากีสาโคตมี ในกรุงสาวัตถีนั้นมีเศรษฐีคนหนึ่งมีทรัพย์สินเงินทองมากมายถึง40 โกฏแต่ต่อมาทรัพย์เหล่านั้นกลายสภาพเป็นถ่านไปทั้งหมด เศรษฐีจึงเกิดความเสียดายเศร้าโศกเสียใจ กินไม่ได้นอนไม่หลับร่างกายซูบผอมไปจากเดิม มีสหายคนหนึ่งมาเยี่ยมเยือนได้ทราบสาเหตุความทุกข์ของเศรษฐีแล้ว จึงแนะนำอุบายที่จะให้ถ่านเหล่านั้นกลับมาเป็นเงินเป็นทองดังเดิมว่า แน่สหาย ท่านจงนำถ่านทั้งหมดนี้ออกไปกองที่ริมถนนในตลาดทำทีประหนึ่งว่านำสินค้าออกมาขาย ถ้ามีคนผ่านไปผ่านมาพูดว่าคนอื่นๆเขาขายผ้าขายน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยเป็นต้นแต่ท่านกลับเอาเงินทองมานั่งขาย ถ้าคนที่พูดนั้นเป็นหญิงสาวท่านก็จงสู่ขอนางมาเป็นสะใภ้ แล้วมอบทรัพย์ทั้งหมดนั้นให้แก่เธอ ท่านก็จงอาศัยเลี้ยงชีพอยู่กับเธอนั้นแต่ถ้าคนที่พูดเป็นชายหนุ่มท่านก็จงยกธิดาของท่านให้แก่เขาแล้วมอบทรัพย์ทั้งหมดให้แก่เขาโดยทำนองเดียวกัน เศรษฐีได้ฟังสหายแนะนำแล้วเห็นดีด้วย จึงทำตามสหายแนะนำทุกอย่าง ประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาต่างก็พูดกันว่า คนอื่นๆขายผ้าขายน้ำมันน้ำผึ้ง น้ำอ้อยเป็นต้นแต่ท่านกลับมานั่งขายถ่าน เศรษฐีตอบว่า ก็เรามีแต่ถ่านอย่างเดียวสิ่งอื่นๆของเราไม่มี วันนั้น นางกีสาโคตมี เดินเข้าไปธุระในตลาดเห็นเศรษฐีแล้วนึกประหลาดใจจึงถามว่าคุณพ่อคนอื่นๆเขาขายผ้าขายน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยเป็นต้นกันแต่ทำไมคุณพ่อมานั่งขายเงินขายทองเล่า เงินทองที่ไหนกันแม่หนูเศรษฐีกล่าว คุณพ่อ ก็ที่กองอยู่นี่ไง พูดแล้วนางก็กอบเอาเต็มมือให้เศรษฐีดู ทันใดนั้นเศรษฐีก็เห็นถ่านในกำมือของนางกลายเป็นเงินเป็นทองจริงๆจากนั้นเศรษฐีได้สอบถามถึงสถานที่อยู่และตระกูลของนางแล้ว ได้สู่ขอนางมาทำพิธีอาวาหะมงคล กับบุตรชายของตนแล้วมอบทรัพย์40 โกฏนั้นให้แก่นาง ทรัพย์เหล่านั้นก็กลับเป็นเงินเป็นทองดังเดิม นางได้อยู่ร่วมกับสามีจนมีบุตรหนึ่งคนในขณะที่บุตรของนางอยู่ในวัยพอเดินได้เท่านั้นก็ถึงแก่ความตาย นางห้ามมิให้คนนำบุตรของนางไปเผาหรือไปทิ้งในป่าช้า เพราะนางไม่เคยเห็นคนตาย จึงอุ้มร่างบุตรชายที่ตายแล้วนั้นเที่ยวเดินตามบ้านตามเรือนต่างๆว่า มียารักษาบุตรของนางบ้างหรือไม่ คนทั้งหลายพากันคิดว่า นางคงจะเป็นบ้าจึงเที่ยวหายารักษาคนตายให้ฟื้นอุบาสกผู้มีปัญญาคนหนึ่ง เห็นกิริยาของนางแล้วก็คิดว่า นางคงจะมีบุตรคนแรกจึงรักบุตรมากและคงไม่เคยเห็นคนตายจึงไม่รู้ว่าความตายเป็นอย่างไร เราควรจะแนะนำทางให้นางดีกว่า จึงกล่าวกับนางว่าแม่หนูฉันเองไม่รู้จักยารักษาลูกของเธอหรอกแต่พระสมณโคดม ขณะนี้ พระองค์ประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวันพระองค์ท่านรู้จักยาที่จะรักษาลูกของเธอได้ นางรู้สึกดีใจสุดซึ้งที่ทราบว่า มีคนสามารถรักษาลูกน้อยของเธอให้หายได้จึงอุ้มลูกน้อยรีบมุ่งตรงไปยังวัดเชตวัน เข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศาสดา แล้วทูลถามหายาที่จะนำมารักษาลูกของนางให้หายได้ พระพุทธองค์ รับสั่งให้นาง ไปหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดหยิบมือหนึ่ง มาเป็นเครื่องปรุงยาแต่มีข้อแม้ว่าจะต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ผักกาดที่ได้มาจากบ้านที่ไม่เคยมีคนตายมาก่อนเท่านั้น จึงจะสามารถใช้เป็นเครื่องปรุงยาได้ ในดวงจิตของนางคิดว่า ของสิ่งนี้หาได้ไม่ยากนัก นางอุ้มร่างลูกน้อยเข้าไปในหมู่บ้านออกปากขอเมล็ดพันธุ์ผักกาดตั้งแต่บ้านหลังแรกไปเรื่อยปรากฏว่าทุกบ้าน มีเมล็ดพันธุ์ผักกาดทั้งนั้นแต่พอถามว่าที่บ้านนี้เคยมีคนตายหรือไม่เจ้าของบ้านก็ตอบเหมือนกันอีกว่าที่บ้านนี้คนที่ยังเหลืออยู่นี้น้อยกว่าคนที่ตายไปแล้ว เมื่อทุกบ้านต่างก็ตอบกันอย่างนี้นางจึงเข้าใจว่า ความตายนั้นเป็นอย่างไรและคนที่ตาย ก็ไม่ใช่ว่าจะตายเฉพาะลูกของเธอเท่านั้น ทุกคนเกิดมาก็ต้องตายเหมือนกันหมด นางจึงวางร่างลูกน้อยไว้ในป่า แล้วกลับไปกราบทูลถามพระบรมศาสดาว่าไม่สามารถจะหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดจากบ้านเรือนที่ไม่เคยมีคนตายได้ พระพุทธองค์ได้สดับคำกราบทูลของนางแล้วตรัสว่าโคตมี เธอเข้าใจว่าลูกของเธอเท่านั้นหรือที่ตาย อันความตายนั้นเป็นของธรรมดาที่มีอยู่คู่กับสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลก เพราะว่ามัจจุราชย่อมฉุดคร่าสัตว์ทั้งหลายทั้งหมด ผู้มีอัธยาศัยเต็มเปี่ยมไปด้วยกิเลสตัณหา ให้ลงไปในมหาสมุทรคืออบายภูมิอันเป็นเสมือนว่าห้วงน้ำใหญ่ฉะนั้น นางได้ฟังพระดำรัสของพระบรมศาสดาจบลง ก็ได้บรรลุอริยผล ดำรงตนอยู่ในพระโสดาบันแล้วกราบทูลขอบรรพชา พระบรมศาสดารับสั่งให้นางไปบรรพชาในสำนักของภิกษุณีสงฆ์ นางบวชแล้วได้นามว่ากีสาโคตมีเถรี วันหนึ่งพระเถรีได้ไปทำความสะอาดในโรงอุโบสถ เห็นแสงประทีปที่จุดอยู่ลุกโพลงขึ้นแล้วรีลงสลับกันไป นางจึงถือเอาดวงประทีปนั้นเป็นอารมณ์กรรมฐานว่าสัตวโลกก็เหมือนกับแสงประทีปนี้มีเกิดขึ้นและดับไป แต่พูดถึงพระนิพพานไม่เป็นอย่างนั้น ขณะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ภายในพระคันธกุฎีทรงทราบด้วยพระญาณอย่างทราบว่านางกำลังยึดเอาเปลวดวงประทีปเป็นอารมณ์กรรมฐานอยู่นั้น จึงทรงแผ่พระรัศมีไปปรากฏประหนึ่งว่าพระองค์ประทับนั่งตรงหน้าของนางแล้วตรัสว่า อย่างนั้นแหละโคตมี สัตว์ทั้งหลาย ย่อมเกิดขึ้นและดับไปเหมือนเปลวดวงประทีปนี้ แต่พระผู้ถึงพระนิพพานแล้ว ย่อมไม่ปรากฏอย่างนั้น ความเป็นอยู่แม้เพียงชั่วขณะเดียวของผู้เห็นพระนิพพาน ย่อมประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ตั้ง100 ปีของผู้ไม่เห็นพระนิพพานนั้น เมื่อสิ้นสุดพระพุทธดำรัส นางก็ได้บรรลุอรหัตผล ดำรงตนเป็นพระเถรีผู้เคร่งครัดในการใช้สอยบริขาร ยินดีเฉพาะผ้าไตรจีวรที่มีสีปอนๆและเศร้าหมอง เที่ยวไปทุกแห่งทุกหนด้วยเหตุนี้ พระบรมศาสดาจึงทรงประทานแต่งตั้งให้พระเถรีนี้ไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีสาวิกาทั้งหลายในฝ่าย ผู้ทรงจีวรเศร้าหมอง